มาซ่อนอยู่ไหนกูถาม
กูบอกว่าให้เอาช้อนมาช้อนกินข้าว
มึงก็บอกแต่แรก อธิบายให้มันถึกเนี่ยซ่อนอยู่ได้เฮ้ย อีสวด
ไม่รู้ว่ากูสวดว่ะ
ก็บ่รู้คือกัน
ซ่อน เฝ้ากินตีน
แสบบ่น้อตีนไก่กูมื้อนี้ โอ้ยอิ่ม อิ่มละกินกับบ่เบิด
ได้หลายโพดเว้ย
โอ้ยขี้คร้านเข้าออฟฟิศไปเฮ็ดงานแท้วะ
ดีนะ ที่หัวหน้าเราเฮ็ดงานให้แล้วอ่ะ
สิได้เข้าออฟฟิศไปนอนเว้น
หาเว้าพื้นคนตัว
<laughs> เว้าพื้นผู้ใด
หัวหน้าเด้
สกปรก
สกปรกบ่พอ ผู้ให้กับผู้ให้อืดเลือดอยู่
เห็นแล้วรับบ่ได้หลาย
ขาสั่นๆ
มาเฮ็ดงานแต่ละมื้อโอ้ยมาสร้างเวียกสร้างงานอีหยัง สร้างภาพสร้างกระแส ถ่ายรูปแชะแชะแชะ โพสเอายอดวิวเจ้าของอุ้ยบ่ได้สนใจดอกลูกน้องสิเฮ็ดหยังสิ
เก็บเงินนะคะ
สวดสมซื่อ กูอยากรู้ว่าสมสู่เป็นคนยังไงอ๋อ ขนาดกินที่ตอนไหนมีปัญญาเก็บ เออมีมือมีตีนคือกันกูเก็บนี่ย่างกูแป๊บเดียวเนี่ยนี่ย่างมาเก็บ มึงเชื่อกูไหมยังมึงย่างมาบอกไก่มึงว่ากูบ่ปวดขาเด็ขายังไม่มีอยู่น่ะตั้งแต่กูเกิดมาแม่กูยังไม่ใส่มาเก็บเงินนั่นดิ ปะโท
บ่แม่น เช็คบิลแหม
มึงกูบอกแต่แรกอ๋อ ว่าแม่งเก็บเงินได้ค่ะ
ตั้งแต่สอนแล้วเด้อมึง
ไป ฟังไปไปมึงอยากถึงตีนบ่ โธ่อีสวด อีสวด เออ
เอ้ย เป็นไง
ค่ะ
ไองานที่ค้างไว้ทำแล้วยัง
เอ้า หัวหน้าคือว่าเฮ็ดแล้วค่ะ
ไม่เฮ็ดอะไร
เอ้าคือว่าทำให้แล้วนะวาสนา
มาทำให้แล้วอะไรงานที่ค้างน่ะทำแล้วหรือยัง
ก็งานค้างด้วยเจ้าด้วยว่างานค้างว่าทำให้แล้วนะแม่
กูบ่ได้ว่าแล้วเลยกูบอกว่างานที่มันค้างอยู่นะมึงเห็นแล้วหรือยัง
คนอีสานคนนี้
เออคนอีสานนี่แหละกูบอกมึงแล้วยังงานค้างไว้นั่น
เอาเจ้าแล้วว่าเฮ็ดให้แล้วนะ
มันแล้วยังใดนี่ทำบ่แล้วเนี่ยกูสิปล่อยเพลงแล้วนี่มึงคือบ่เฮ็ดให้มันแล้วอีเด็ดแล้วยัง
เจ้าคือว่าเฮ็ดให้มันเสร็จก็นั่นน่ะสิว่าเฮ็ดให้แล้วนะเฮ็ดหยัง
ปวดสมองมึงกูบอกว่าเฮ็ดให้แล้วเฝ้าเฮ็ดให้มันแล้ว
ก็บ่ทันเฮ็ดแล้วเจ้าว่าเฮ็ดให้แล้วแล้วแม่
ก็กูบอกว่ามึงต้องเฮ็ดให้แล้วงานมันค้างอยู่ นี่มานั่งเฮ็ดหาสิแตกจังๆมาหาหยัง
อะไรว่าหาสิแตกยังว่างานค้างทำให้แล้วนะ
กูบอกแล้วมึงทำแล้วหรือยัง
เอามึงก็ว่าเสร็จแล้วหรือยังซะน่ะ
มันเสร็จแล้วยังไงกูบอกว่ามึงทำแล้วหรือยัง ว่ากูรู้เรื่องอีนี่แหม
อ่ะคันมันยากมันซากก็มาเฮ็ดเองซะติล่ะ
เวียนกูจ้างมาหาสิแตกยังสั่น
เอาก็จะกูลาออก
มึงสิลาออกบ่ได้นางลง เฮ็ดต่อถ้างานนี่บ่แล้วมึงบ่ต้องลาออกกูบอกว่าเฮ็ดได้แล้วแล้วมึงต้องเฮ็ดให้มันแล้วถ้ามึงทำแล้วหรือยังแต่ถ้ามึงกลับยังไม่ทำแล้วแล้วบ่แล้วมึงมาเนี่ยมึงต้องเฮ็ดให้มันแล้วเพราะกูสิปล่อยเพลงแล้วมื้ออื่นนี่ แล้ว อ๊บ เพลงอะไร
บ้า เพลงอีใดล่ะ
อีใดล่ะเพลงอีใดนั่นยัง